ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ มุ้ยจะพาเขามาเบิ่งว่าในสวนนี่ปลูกหยังแน่เป็นสวนเล็กๆน้อยๆนะคะบ่ได้ว่าสิสวนใหญ่แต่ก็เฮ็ดพอได้กินอยู่เพื่อนนะคะ แต่ก็เพิ่มขยายไปใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ อยู่ในนี้ก็จะมีพริกบ้านนะคะ พริกบ้านนี่ก็เป็นพริกที่พ่อปลูกกับแม่ นี่แหละค่ะอย่างที่เห็นสภาพอย่างที่เห็นนะคะ ก็มีปลูกมีหยังอุ้ย ไก่เคียมีไก่มาเคียอีกนะคะ นี่นะ ในสวนก็จะมีพริกนะคะขึ้นช่าย อันนี้ดาวเรืองนะคะ ในสวนนี่ก็ปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวอยู่ค่ะ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ บวบแน่ฟักทองแน่นะคะ ปลูกไว้เป็นแนวหัวนะคะ ให้มันเท่าไปในหัว นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ปลูกไว้เพื่ออยู่เพื่อกินนะคะพอได้อยู่ได้กินน้ำมันอยู่ได้ เออปลูกไว้ก็ได้กิน เหลือก็ขายอย่างเสีย ดูนะคะ ปลูกไว้เหลือก็ขายก็จะมีผัก ขึ้นช่ายนี่ดิ ผักขึ้นช่าย แล้วก็เสริมต้น นะคะ เสริมต้น แล้วก็สะระแหน่นำนะคะ อ่า อันนี้หอมผักชีกำลังหวานแล้วก็ขึ้นบ่ทันหลายปานใดแล้วก็ แมงลักนะคะ อันนี้ก็ผักชีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างกระล้อมกระแหลม <laughs> นี่ผักชีกำลังขยายนะคะ อันน่ะตัวนั้นก็จะเป็นหอมหอมปี หอมใบเลื่อย ผักหอมแป้งกรอบใบเลื่อยเนาะ นะนะคะ เป็นดอกแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆ มันเป็นดอกนะคะ กะเป็นเม็ดเป็นในแหละสักหน่อยกะสีไว้หวานไหมนะคะ นี่นะคะ หอมผักผักใบเลื่อยหอมเปรย์ภาษาอีสานอื่น อันนี้ก็จะเป็น ยังก็ผักอีสมอีขมหน้านะคะเนี่ยเออ มันเกิดเองตัวนี้ ก็จะมีตะไคร่แน่นะคะ แล้วก็มะเขือขาวนี่แบบนี้ นี่ มะเขือขาวก็สิประมาณนี้นะคะ สีขาวๆนี่ลูกยังหน่อย นั่นลูกไง อันนี้ อันนี้ผัก ผักผักยังก็ผักแพรว อันนี้ผักแพรวนะคะ อันนี้นะนี่ก็เป็นหอมที่เก็บไปแล้วบางส่วนนะคะ ก็คือ จะรื้อแปลงอีกหนึ่งคือจะรื้อแปลงตรงนี้นะคะ เพิ่มขึ้นอีก นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูสวนกัน อันนี้ก็ผัก ผัก ผักหยังเกาะแม่ดอกเหลืองๆนี่ฮะ <laughs> มันนี่ก็ได้ ฮะ ผักหยังเกาะดอกเหลืองๆนี่ใส่ออมนะ เออผักคาดนะนี่ อันนี้เป็นผักคาดนะคะ ใส่ออมกบออมเขียดได้แซ่บนะคะ ก็จะมีดอกละเรื่องแม่จะว่าปลูกไว้ใส่ ไปใส่บาตรใส่หยังเพิ่นจังเสียนะคะ ไปวันพระวันอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัดอยู่สวนไปได้อย่างงี้ค่ะ ถ้าอยากซื้อก็มา อยากอุดหนุนก็ได้อย่างเงี้ย <laughs> ได้เหมือนกัน เอาที่สะดวก เอาที่สบายใจ อันนั้นก็จะเป็น นี่เห็นไหม อันนั้นก็จะเป็นไอ แก้วมังกรนะคะ ที่มุ้ยปลูกไว้ก็จะมี ตำลึงด้วยนี่ก็ยังเท้าเครือนะคะ สุดก่อนก็จะเห็นใส่อันนั้นไป ใส่รักใส่ข้างไปวันนี้มันไตขึ้นนะตามข้าง นะคะ ตำลึงของเรานี่ แล้วนี่ก็จะเป็น หลุมหมักพริกบ่หรือหลุมหยังบุ เอ้าต้นนั้นน่ะก็คือตายนะ ผักอัน นั่นไหม ผักขะเมกข่อยคือตาย แล้วนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นดงผักอีตู ผักนางตู่นะคะ แมงรัก อืม อันนี้มะเขือ มะเขือพวงนะคะ นี่มะเขือพวงกำลังเป็นดอกนะคะ ตัวที่เป็นลูกแล้วก็มีนะคะ อันนี้กำลังเป็นดอกนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศเพิ่มเติมด้วยนะคะนี่ นี่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ มีก็ไม่เยอะนะคะ ถ้าเก็บก็ประมาณโลหนึ่งได้หนึ่งโลได้นะคะ นี่เดี๋ยวมวยจะพาไปดูตัวนี้ ตัวนี้ทุกคน อันนี้คือสวนนะคะ เจ็ดแปดเดือนประมาณ ประมาณนี้แหละ ไม่ถึงปียังไม่ถึงปีนะคะ ทุกอย่างนี้ยังไม่ถึงปี ยังบ่ฮอดปีนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นดอกแค ที่ข้างล่าง ข้างล่างมัน ตายบ่รู้จัก <laughs> ผักหวานโธ่เหี่ยวบ่เลย อันนี้ก็ต้นหมากเบนนะคะ นี่ เพิ่งซื้อต้นมา ยังไม่ลงหลุมนะคะ คือเราจะ ยังไม่ลงหลุม และนี่มักพริก พริกบ้านนะคะ กำลังสุกกำลังหูแดงหูอยู่นี่ นี่นะคะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า นี่ เดี๋ยวหน้าฝนเราก็ขยายเพิ่มนี่ ปลูกมันบักลายนี่ นี่นะคะ อันนี้คือสวนของมุ้ยนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง นี่กำลังปลูกตะไคร้นะคะ กำลังปลูกตะไคร้เพิ่มเติมนะคะ มองถมมองนี่นะก็คือ มันหลุมเนาะก็เลยถมไป เพิ่มเติมถมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ดินมันหลุบก็เลยเอาตะไคร้มาผูกไว้กันดินทรุดนะคะ มะเขียบน้อยก็มีเด้ นี่มะเขียบน้อยนี่นะคะ อันนี้คือสวนของมุ้ย บ้านสวนบริเวณบ้านสวนนิภาพรนะคะ พาเดินเลาะดูสวนหมดเลย นี่เห็นไหม บรรยากาศยามมื้อแลงกับเนี่ยทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงนะคะ อยู่ติดทุ่งนานี่ฝุ่นทั้งฝุ่นฝนตกเลยทางฝุ่น ฝนทางนี้พระท่านมาคนดูนะคะฝนตกแล้วทางโน้น ทางนี้ไม่มีฝนสักแอะเลย สักเม็ดก็ไม่มีนะคะ ฝนตกบนทั่วฟ้าเนาะพี่น้อง ฝนตกบนทั่วฟ้าแล้วทุกคนเนี่ย นี่ แล้วมุมเนี้ย กำลัง ก็จะมีมะละกอด้วยนะคะ มะละกอสองสามต้น นี่ก็จะมีขาแดงด้วย ปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกนี่ นะคะกำลังแตกเลย เพราะว่า เราตัดแต่งกอวันก่อนนะคะกำลังแตกออกนี่ไง กำลังแตกออกเลยเห็นไหมคะนี่ ยอดนั้นนี่ยอดนั้น แล้วก็ยอดนี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย กำลังแตกออกเลยเห็นไหม โอ้ยผักขา ชะอมมุ้ยที่มุ้ยปลูกนะ เห็นไหมติดเลยอ่ะอืม ยังไม่ดอ ยังมองมาถางก็จะดูแลสวนผักสวนยอมเล่านะคะ ยิ้มหน่อยค่ะคุณแม่สวัสดีหน่อยค่ะ <laughs> นี่นะคะ นี่แหละค่ะบริเวณพื้นที่ ที่มวยปลูกผัก ไม่เยอะนะคะพื้นที่หอดอยู่บ่งานแม่เออไรหนึ่งหอดบ่บ่หอดเนาะ ประมาณ หอดบ่ ประมาณประมาณหนึ่งไร่เออ ประมาณโดยเฉลี่ยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงไร่นะคะเกือบเกือบไร่ เกือบเกือบนะคะนี่ มีขาด้วยนะคะขาเหลืองด้วย กะเพราก็มีนะคะ เราจะปลูกทุกอย่างนะคะ อ่าดึงแค่นั้นแค่นั้น อันนี้คือสวนของมุ้ย บริเวณบ้านสวนนิภาพรนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพาทุกคนมาดูแล้วนะคะ อืม แล้วนี่คือที่มุ้ยหว่านเองนะคะเป็นผักแปลงทดลองแปลง หว่านเทแหลกเนาะ <laughs> ชุดที่สองอุ้ย มันก็ขึ้นบ่ทอกันมึงเนี่ย <laughs> ทุกคน ผักบุ้งข่อยก็ขึ้นนะนี่ <laughs> ฮะ มันก็ขึ้นจังสิ คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้ว นะคะนู่นนู่นคุณพ่อ มาแต่สวนเทิงนั่นนั่นก็ได้ อ่ะผักบุ้งข่อยคือขึ้นจังสี่บาทนี่นะ <laughs> โอ้ย ปลูกผักบุ้งแต่ได้เท่านี้ ดูทำไมมันไม่เกิดอ่ะ ดูทุกคนทำไมมันไม่เกิด มันก็บ่เกิด
มันสิเกิดบ่น้ำบ่อยากหด
เอา <laughs> เบิ่งแล้วว่า โอ้
เอาเอาไป
เอ้า นี่ไงพริกว้าย นี่
เอา
นี่นี่นี่
บ่ไม่ใช่ เขาบ่ซื้อบ่บักพริก
นี่ นี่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  เด็ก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 
ฮะ อ่า
อ่ะเด็ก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 โอ้ยผักบงสัน นานผักบง นานผักบงสัน
เห็นน่ะเอาหนีเอาหนี
ครับครับไปแล้วนี่ครับค่ะ จะกลับละ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว้ายผักหอมอีแม่นั่นลุกไป <laughs> ไปไหม <laughs> ทุกคน เด็กๆมันมากวน นี่สำหรับคลิปนี้มุ้ยขอจบเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณพ่อคะบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายนี่ <laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาคุณแม่ก่อน โอ้บ๊ายบายนะ เออค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ